สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้ ดี แอล ซี ผู้หญิงตัวเล็กกับผู้ชายตัวสูง ก็คือจะให้สล็อตไปก็คือผู้ชาย สิบ สล็อต ผู้หญิง สิบ สล็อต เราจะแถมโมเดลมาให้สาม ประมาณ สาม สาม สล็อต และก็เพิ่มได้อีกประมาณ เจ็ด อีก เจ็ด สล็อตอะค่ะ อ่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็ต้อง เนี่ย เราจะได้แบบนี้มา เนี่ย เป็นของผู้ชายกับของผู้หญิง คือลงเหมือนกันเลยนะคะ อ่ะ ครั้งแรกเราก็ไปที่ OpenIV เลยกดที่ mod กดอัปเดต กด หกสิบสี่ กด ดี แอล ซี Pack แล้วเราลากลงเลยค่ะ แล้วก็ลากลงเนาะ แล้วจากนั้นนะคะ ไปที่ ไปที่ อัปเดต อัปเดต Common Data คลิกขวาที่ ดี แอล ซี List Edit เนี่ยค่ะ แล้วเรา แต่เรากดเพิ่มไปแล้วนะ ก็คืออันเนี้ยค่ะ พิมพ์แบบนี้ลงไป แต่นะเราอยากให้ใช้ ดี แอล ซี สองอันเนี้ยไว้บนสุดของสล็อตเสื้อผ้าทั้งหมด เหมือนเรามี เอ็ม พี Code อะไรเงี้ย เราก็จะไว้บนสุดเลยค่ะ กดเซฟ จากนั้นเราก็เข้าเกมปกติเลยค่ะ ครั้งแรกนะคะ เราก็เข้ามาถึงเราก็จะกดเสกตัวละครออกมา อันนี้ก่อน เป็นตัวละครเปล่าๆนะคะ จากนั้นนะคะ ก็คลิกขวาที่ตัวผู้หญิงได้เลย แล้วก็ดูว่ารองเท้าเราอะอยู่ตัวที่เท่าไหร่ ต้องเริ่มจากรองเท้านะคะ น่าจะอยู่ร้อยต้นๆ ประมาณ ประมาณตอนนี้แล้วกัน เราจะให้ไปทั้งหมดอย่างละสิบสล็อตเนาะ ก็คือเพิ่มได้ถึงเลข ศูนย์ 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 ถึง หนึ่ง ถึง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ทั้งสองตัวเลย แล้วก็ แล้วเราก็จะไป แล้วเราก็จะไปดูตัวนี้ค่ะ เนี่ย เมื่อกี้รองเท้าเราคือเลข หนึ่ง หนึ่ง สาม แล้วก็เข้าไปที่ outfit เราอะค่ะ ที่เราเซฟไว้อะ ของเราก็จะอยู่ในไดนี้สมมติว่าเราใช้ตัวนี้แล้วกันเนาะ อ่า รองเท้าอะค่ะ ก็จะเป็นเนี่ย เลขเนี้ย เนี่ย เลขหกเราก็ทำเป็นหนึ่งหนึ่งสามไปแล้วเนาะ แล้วกดเซฟไปได้เลย Ctrl S ได้เลยเนาะ แล้วเราก็มาลองกดเสกแบบเนี้ย แล้วทีเนี้ยเห็นปะคะ ขามัน มันยังเกินเกินอยู่ เราก็ต้องไปดูว่าสล็อตขาสั้นนะคะ อยู่ตรงไหน ใส่เอวร้อยกว่าเหมือนกัน โอเค น่าจะอันนี้ โอเค อันนี้ค่ะ แล้วก็ อันนี้นะคะของผู้หญิงต่อไปเราจะทำของผู้ชายทำเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือกดตัวนี้ แล้วก็กดดูรองเท้าก่อนอ่ะ เห็นไหมว่ามันไม่มีเท้าเนี่ย เนี่ย แต่มันน่าจะมีโผล่ เห็นไหมคะ มันมีอยู่ แต่ว่ามันจมลงไป เราก็ทำเหมือนกันค่ะ ไปที่ออฟฟิศตัวผู้ชายเรา อ่ะ เราก็ดูเลขหนึ่งศูนย์เก้าเนาะ เราอ่ะของเราเป็นตัวผู้ชาย ในโน้ตแพดหน่อย ต่อไปค่ะ ก็ดูเนี้ยก็เป็นหนึ่งศูนย์เก้าเราตั้งไว้แล้วเนาะ ตรงเลขหกกด save ปกติแล้วเราก็มากดเซฟได้เลยค่ะ นี่ นี่ ขาเราทำส่วนกางเกงอะค่ะ ถ้าไม่ได้เป็นเข้ากับขาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันก็จะลอยๆแบบเนี้ย เราก็ต้องหากางเกงที่มันใช่ก็คืออันนี้ กางเกงเนี้ยเราใส่ได้ถึงสิบเหมือนกันเนาะ แต่จะใช้ตัว R หมดเลย เหมือนรองเท้าก็จะเป็น R underscore R แล้วก็ W H I อะค่ะ กางเกงก็เหมือนกันนะ รองเท้าก็เหมือนกันใช้ตัว R ทั้งคู่ เพิ่มได้สิบสล็อตก็คือตั้งแต่ ศูนย์ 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 ถึง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ทั้งรองเท้าทั้งกางเกงในสล็อตนะคะ ถ้าสงสัยอะไรก็ทักมาถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ